โอเคครับ ตอนนี้เราก็ น่าจะครบแล้วครับ มาแล้วครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้ รวมกันแล้วครบถ้วน นี้คณะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่บริเวณรถนะครับ ตอนนี้ ทุกคนก็ช่วยกันนะครับ อันนี้นะครับเราก็ กับทีมงานกำลังพร้อมที่จะเดินทางนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็โทรไม่หยุดครับ ขนาดถึงภูเก็ตแล้วยังไม่หยุดโทรครับ
ต้นนะครับ จากนี้นะครับจากสนามเลยนะครับ เพื่อจะเข้าห้องจัดงานส่งเสริมการขายรถโชว์เลยห่วงเรื่องกระเป๋านะครับ ขอให้ทุกท่านนำเอกสาร เนื่องจากว่าไฟบินของเราจากอุดรมา
เอาจากสนามบินแล้วพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะล็อบบี้นะครับ จะมีเจ้าที่
ท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี และก็ท่านนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย และเพื่อนๆสมาชิกของสมาคมทั้งสองสมาคม เดินทางไปอุดรธานีกับหนองคาย แล้วก็ต่อไปเวียงจันทร์หลวงพระบาง นั้น โครงการนี้เป็นโครงการ ที่เรียนว่าโครงการเด่น ตัวชี้วัดจะต้อง กำหนดขึ้นแล้ว ตอนนี้วัดประเมินผลงาน นะคะ
เอารุ่นเดอะค่ะ จากหจก Japanese and English Table ค่ะ แล้วก็อุปนายกอุดรนะคะ
นี่รุ่นกลางก็แล้วกันค่ะ นะคะยังไม่รุ่นสุดท้ายสวรีศรีกุลวงศ์นะคะ S&P Intertour อุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
กิติศักดิ์ครับ
เอาอะไรมาบ้างวันนี้บอกหน่อย
มีข้าวเหนียวนุ่มปลาแดกมาแลกสตอครับ
สเปคเลยนะคะ
ทีมทัวร์หนองคายค่ะ ภาษีชัยมงคลทีมทัวร์หนองคายค่ะ
อันนี้รู้สึกค่ะพี่หมวยรุ่นกลางอันนี้ก็รุ่นเล็กลงไปหน่อยค่ะของอุดรค่ะ หจกใบตองใบหม่อนนะคะ สำนักงานจะตั้งสายออกไปสายสกลค่ะเพราะในเมืองหนาแน่นแล้วเราออกไปนอกเมืองหน่อยค่ะ
ประพลมาลัยตองนะครับ แล้วก็ในส่วนของสื่อมวลชน แล้วก็ที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมกิจท่องเที่ยวหนองคายครับ
ครับผม กำพลเมืองโคตรครับ เป็นนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายครับ ยินดีที่ได้ จากสวนอาหารเลอของครับ ครับผม
กันนะครับ ให้ยืนขึ้นดีกว่า เพราะไม่ถึง นะครับ ครับก็ให้โชว์ตัวเลยครับ เชิญท่านนายกครับ มีรุ่น ย่า รุ่นป้า รุ่นแม่ เศษทัวร์นะครับ แล้วก็ ปีหน้านะครับจะเป็น เว็บแอดทัวร์ เว็บแอดทัวร์ and Ticketing นะครับ เป็นตัวแทน
ใจจากชัชวานทัวร์ค่ะ
สั้นๆสั้นๆเดี๋ยวมันจะถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ นางสาวอุตสาไหคอนะคะ มาจากประธานทัวร์ค่ะจังหวัดหนองคายค่ะขอบคุณค่ะ
แม่กนกนะคะ จากโรงแรมนาคาบุรีค่ะยินดีที่ได้มาเที่ยวครั้งนี้นะคะ สวัสดี เทศนาทราเวลนะคะ อุดรธานีค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นแรกรุ่นนะคะ เมื่อกี้ รุ่นใหญ่รุ่นแรก รุ่นแรก แรก แยบอะไรคะโอ้แยบขวานะ
นะคะท่านต่อไป
เหลืองศรีสิรินะคะ มาจากกอแสงทราเวลแอนด์เซอร์วิสอุดรธานีค่ะ
ครับผมทัชชัยในเวียงจากสวนอาหารเมืองแม่ของอุดรครับ
วิกันดานะคะ จากไดมอนด์อินเตอร์ทัวร์หนองคายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านทุกท่านครับ ผมคมเดชพวงศรีครับ จากธนเทพทัวร์
ไม่ได้ ไม่ได้ กระเป๋าหายนู่นนะคะ น้ำไหลไฟไม่ดับโทรศัพท์เสียอะไรทั้งหลายแหล่ก็ติดต่อธนเทพ
นิยุทธอุดมลาภนะครับอรัญญาทัวร์นะครับจากอุดรนะครับ
ค่ะจากยูดีทาวค่ะ ปีใหม่นี้อย่าลืมไปเขาน์ดาวน์ที่ยูดีทาวนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมโนไทยสิงห์น้อยนะคะ จากบริษัทโชคอนันต์ทัวร์จังหวัดหนองคายค่ะขอบคุณค่ะ
ผมประจวบทองเย็นนะครับอันติเนตทัวร์นะครับทัวร์น้องใหม่นะครับ
น้องใหม่
ชลินสุวรรณารีหรือเรียกน้องจอยนะคะจิรเทพทัวร์หนองคายค่ะ
นะครับจากเอิร์ธ26ทัวร์หนองคายนะครับ
ค่ะชื่อเช่นว่าวรินทร์พรวรินทราโรจน์ความแก่ความสวยก็มาลงที่ดิฉันหมดรักเพียงผู้เดียว ขอบพระคุณค่ะ
ทิพย์ทัวร์แดนครับ
เชิญค่ะ
คุณปิยนันท์ศรีคุณวงศ์ค่ะ ตอนนี้เป็นผู้ประสานงานนะคะ ขัดข้องทั้งหลายทั้งปวงก็มาถามคุณยาย
ตัวนั้นเองแล้วก็คุณเทพนรงค์ทททเรามากัน3คนนะคะ มีอะไรก็ คุยกัน
หรือคืนนี้เดี๋ยวถ้าเราไปป่าตอง
ครับยุคแรกนะครับยุคแรกถามว่ายุคแรก
จะมีลักษณะของสไตล์ยุโรป
ถึงริมถนนเลย เรียกว่าไม่มีที่เดินเลยด้านหน้านะครับพอมาถึงยุคที่นะครับอันนี้คือลักษณะของตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีส ซ้ายมือข้างหน้าตึกขาวๆนี่คือโรงแรมนางงามขวามือ นี่ครับโรงแรมนางงามก็งั้นๆแหละครับ
อันนี้ก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ โอ้โห มาซาส ไม่ไปไหนแล้วดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมเพลินแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะโรงแรมเพลิน
<laughs>
ภูเก็ตนะครับ ท่านผู้แทนหน่วยงานในจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ นะครับขอ อนุญาต
และสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีนะคะก็ต้องกราบ ขอบคุณทางภูเก็ตมากนะคะที่รับเราต้องขออภัยด้วยว่าเนื่องจากว่าเรามาตาม กำหนดการคือมาตามเส้นทางบินของนะคะชาวอีสานหรือแม้กระทั่งคนลาวนะคะสภูเก็ตค่ะนะคะขอ เรียนนะคะโครงการนี้เนี่ยนะคะเราก็ อยากจะนำเสนอว่าจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายมี
เรียนท่านนายกสมาคมโรงแรมสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว ทางคณะผู้ประกอบการจากจังหวัดอุดรและหนองคายค่ะที่เดิน
อีสานนะครับต้องเป็นครัวคุณนิดนะครับท่านอาจจะได้ยิน เมนูพิซซ่าหน้าไข่มดแดงนี่คือการทานแหนมเนืองนะครับใส่รถทัวร์มาได้ ภูเก็ตอุดร มีรถทัวร์นะครับ ตอนนี้การคมนาคมสะดวกสบายนะครับนมัสการพระเกจิอาจารย์นะครับที่อุดรหนองคายไต่เขาภูกระดึงนะครับ วัดภูทอกภูพระบาทต้องการไปล่องเรือกินปลาแม่น้ำโขงนะครับ ครับถ้าหากท่านใดได้เจรจาธุรกิจกันแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับ เพื่อจะรับประทานอาหารเย็นอาหารค่ำมาก็ไม่เย็นนะครับร่วมกันนะครับท่านจะเพิ่งรีบไปไหนนะครับท่านนะครับ รับประทานอาหารค่ำร่วมกัน เรียนเชิญท่านผอและท่าน เจรจาธุรกิจกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรียนใหม่นะครับ ข้อมูลกันแล้วนะครับเรียนเชิญที่โต๊ะแต่ละโต๊ะนะครับท่านสลับนั่งกันได้นะครับจัดเจรจาธุรกิจกันแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญรับประทานอาหารค่ำร่วมไปเที่ยวได้ยินว่า หนองคายบ้านเชียงมรดกโลกเป็นยังไงนะครับอยากจะไปแล้วไปดูงานหนองคายนะข้ามไปเวียงจันทร์สักหน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็
จะไปได้ไหมนะครับก็
ทำงาน
เรียนเชิญได้นะครับปรึกษาหารือบริษัทนำเที่ยวในอุดรหนองคายได้ครับคุณภาพมาตรฐานนะครับ
เต็มที่เลยครับเดือ
รักษาคุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกันต่างกันที่ราคาก็สามารถเดินทางไปเที่ยวได้นะครับสารนะครับรับได้ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับวันนี้ คุณแม่ช่วยนำร่องหน่อยครับเชิญแขกรับประทานอาหารนะครับ ต้อนรับแขกบ้าน
วันนี้ก็ขายดิบขายดีครับตอนนี้
ขายดิบขายดีค่ะ จะหมดแล้วค่ะขายดิบขายดีมาก ต้องแบ่งๆไว้นะเนี่ยต้องแบ่งๆไว้ไปกระบี่นะคะเนี่ย
มาทวงว่าโฆษณาข้าวเหนียวนุ่มน่ะว่านุ่มที่สุดอยู่ยังอุ่นอยู่ในกล่องอยู่เลยนะครับรบกวนให้ทางโรงแรมช่วยจัดให้เที่ยวไปเยี่ยมชม อุดรธานีและจังหวัดหนองคายนะครับ อย่าเพิ่งมาจอขึ้นครับ
ครับ ซอยบางลาเนี่ยจะเป็นซอยที่เชื่อมระหว่าง
อันนี้คือกลุ่ม
นะครับจะเป็นทางเชื่อมนะครับจะเป็นซอยประมาณ1กิโลเมตร
ผู้กล้า ดูหน้าดูตาไว้ว่าแตกต่าง
นะครับ แต่ว่าระหว่าง 1กิโลเมตรระหว่างที่เราเดินเข้าไปเนี่ยโอ้โหแสงสีเสียงนี่ซอย
กินกับเวียงจันทร์เลยเนี่ยหากินกับเวียงจันทร์เลย ปากไทยไม่ได้ปากไทยแล้วหลุดเลย
ลองซ้อมกันดูก่อนพยายามพูดให้เป็นสำเนียงไม่ใช่คนไทย
บ
ต้องไปทำตรงสะพานหรือเปล่า
เอาไปเฮ็ดนั่น
นะครับตรงนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับตรงนี้เพิ่งทำเสร็จ
นั่นแหละโบนะมีลูกแก้ว
ขยาย
ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปศึกษาเส้นทาง
ครับเพราะว่าได้ยินจากไกด์ภูเก็ตเมื่อกี้ว่ามีทัวร์ที่อุดรนะครับที่สองบริษัทนะอันนี้รวยไปแล้ว
ครับ
ธินกรกับทอแสงนะครับ
รวยไปแล้วเพราะมาภูเก็ตบ่อย
ครับ
เหมาอบตเทศบาลเราหมดเลยครับไม่แบ่งคนอื่นเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ
แสบหลายพี่สม
ก็ มาอยู่บริเวณหาดป่าตองนะครับ อันนี้ทีมสีม่วงครับสีม่วงสีม่วงเต็มหาด
รู้ไหมใส่เสื้อแบบปต เหมือนเลยเนาะ
แม่นแล้ว โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบน จ้า เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ผมต้องไปซื้อน้ำกินก่อนครับคอแห้งมาก เมื่อกี้เข้าไปคอแห้งมากเลยซื้อน้ำกินก่อน
อันนี้คอแห้งมากครับ โอ้ยคอแกแห้งมันวะครับ
คอก็แห้งครับสงสารหนูครับต้องซื้อยาดมให้หนู
อันนี้ครับหลังจากผ่านการ ทดสอบมานะครับตอนนี้
โอ้เจ๊จอยเจ๊จอยเจ๊จอยอย่าทำความฝันให้มันเร็วแล้ว
ไม่
ไหมคนละ50 บาท
ขอไปให้รอครับ
ตรงนี้เลยครับไม่มีอะไรเหลือแม้แต่อย่างเดียว นี่ครับตอนเวลาประมาณ 9:30 นกำลังดี นี่ครับตรงนี้จัดระเบียบใหม่ทั้งหมด นะครับ นี่ครับนี่ครับฟื้นตัวเร็วมาก ทำใหม่หมดเลยครับ
โอ้โหโอ้โหจะเป็นร้านได้หรอเพราะเป็นแต่นั่ง
เนี่ยรวมถึงชายหาดตรงฟุตบาทตรง
จะกินนั่งกินแซ่บแต่เมื่อกี้ แมลงคั่วก็มี
นั้นพรุ่งนี้นะครับนี่ เนี่ยครับก็มัวแต่ไปจ้องอะไรก็ไม่รู้
คือเจี๊ยบเดินมาไม่ถึงอันนี้เลยถนนอาหารเนี่ย
บอกแล้วว่าให้เดินมา
อรุณสวัสดิ์ ภูเก็ต ตอนนี้โอเวลานะครับเช้าที่ ภูเก็ตนะครับ โรงแรมเราก็อยู่กับ ใกล้ๆโรงแรม อันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ
เพราะว่า ท่านรอง ผู้ช่วยบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีครับ
เห็นหน้าแล้วค่ะ ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่มื้อเช้าครับตอนนี้เติมพลังกัน อันนี้อาหารปักใต้ ยามเช้า ไข่ไข่ไข่
เอาเลยไข่ไข่
นี่ก็ผลไม้อาหารนะครับอาหารเช้า แถวนี้ทีมงานปรึกษาหารือครับ
ก็ไม่รู้หรอกชะลอให้ละกันชะลอรถก็ยังดีมั้ง
พยายามจะ
อันนี้
เขาทำแต่เขาก็ยังเขาไม่ยอม
อันนี้ทั้งสีส้มสีชมพูนะครับวันนี้สองสีผสมกัน
ส้มชมพู
ครับแต่ว่ามีเหลืองมาแซมๆครับ
แนวนั้นเหรอตี
อันนี้ดู เมื่อคืนนี้ทำงานมาครับไปทำงานมาครับ
ไปรับ
เมื่อคืนนี้ไปบุกพงหญ้ากับป่างูมา
เห็นหนูไหม
เห็นหนูแล้วค่ะตัวเบลอเลย
ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่รู้ไปจึกกันตรงไหน ร้านกาแฟที่ค่อนข้างอยู่ไกลจากตัวเมืองพอสมควรนะครับ หาดในทอนหาดบางเทา หาดฝั่งนี้โดนไหม นะครับโดนเต็มที่ก็คือแค่ตรงนี้ครับอ่าวฉลองนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอันนี้เป็นรถในตำนานเคยหายจากเกาะภูเก็ตไปช่วงหนึ่งแหละนะครับ
นางเดินอยู่แถวนี้แหละ ก็แกหากินแถวหน้าด่าน
หน้าด่านที่นี่หรือว่าหนองคาย
หนองคายเหรอ
ตรงนี้หาดไม้ขาวนะครับเนี่ยร้านอาหารตรงนี้ครับที่หัว บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ทะเล
ไม่แพงด้วยนะครับอาหารซีฟู้ดที่นี่
เคยเห็นแต่น้องประจักษ์
นั่นแหละครับที่คนเดินอยู่นั่นคือสภารักสารสินเดิม นะครับอันนี้คือสะพานสารสินสองเนี่ยที่จะมีเป็นเนินเดินอยู่ด้านไหนด้านล่างต้องสร้างใหม่ เนี่ยแหละครับ เห็นอย่างนี้แต่แรงจริงๆ นี่ครับซ้ายมือตรงนี้ถ้า ไม่ต้องกั้นหายใจนะสะพานนี้ไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ เงียบกันเหลือเกินนะครับ
หายไปงั้นแหละ
ครับเลือกทำเลเลือกจุดไว้นะอยากจะกระโดดตรงไหนนะครับ
แค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน วิมานอยู่บนดิน และนอนหลับไหล มาร้อยมาลาย เก็บยา
ถ่ายวิดีโอเหรอ
จะร้องเพลงอะไรคะเพลงละ200ค่ะเรียนเชิญค่ะ
โอ้ยเป็นสันนายก
นายกขอไปส่งสนาม
ให้เพิ่นรถคันดำๆเพิ่นมาส่งคน
จองไฟกลับวันนี้เลย
เพลงคู่เบิ้ลค่ะเบิ้ล
ก็มาเฟียตัวจริงนะครับ รีดไถ
นี่นะหันมากองกล้องหน่อย
อันนี้ก็เป็นมาเฟีย รีดไถครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกชื่อมาก่อน
ครับ
พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่ง ท่านนายกหน่อย
จับจอง